Follow me out and say Follow me already.
เหลือง
อ่าระหว่างที่เราพี่มิโอริแต่งหน้านะคะ เราก็จะมาพูดถึงอันนี้ดีกว่า one take ในชีวิตของแต่ละคน ว่าแต่ละคนมี
อืม
one take ในชีวิตที่แบบอยากมาแชร์ให้ฟังบ้างแบบมีเรื่องราวอะไรบ้าง
เฮ้ยเชี่ยว
เริ่มที่ใครดี
อันนี้คือ one take ของละตาเหรอ
<laughs>
ทำหลายรอบเลยไม่น่าใช่วันเทคอะ
อ่ะเริ่มจาก
โอเคงั้น
อ่ะคุณไข่
พี่ไข่
พี่ไข่เริ่มก่อนนะ ก็ สำหรับพี่คิดว่า one take ที่ประทับใจที่สุดตั้งแต่อยู่ในวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท มาก็น่าจะเป็นแฟนมีตมิมิกุโมะแล้วก็ได้ขึ้นไปแสดงอูคูเลเล่แบบร้องเพลงแล้วก็เล่นอูคูเลเล่เป็นครั้งแรกด้วยก็ รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยแบบว่า ยังไงอะ เหมือนกับว่า มันก็เป็นความฝันของเราที่จะได้ร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีไปด้วยใช่ไหมก็รู้สึกว่า ยังไงอะ อธิบายไม่ถูก <laughs> ไปต่อยังไงดีก็รู้สึกว่ามันเป็นแฟนมีตที่ตั้งใจทำมาจากใจจริงๆอะแบบว่าทุกๆขั้นตอนเลยอะแบบว่าเบื้องหลังตั้งแต่คิดคอนเซปต์ คิด เวทีว่าอยากได้รูปแบบไหนหรือว่าโชว์เพลง setlist ต่างๆหรือว่าแนวเพลงที่อยากจะเต้นแบบคิสวาเวอร์ชันเซ็กซี่ที่ทุกคนเห็นนะคะก็ช่วยกันคิดกับน้องมิวสิกแล้วก็น้องจ๋าด้วยว่าเราอยากได้เป็นเหมือนคอนเซปต์แบบ ถือไม้เท้าอะไรอย่างเงี้ย dance dance เต้นกับไม้เท้านะคะก็เป็นอะไรที่คิดเองทุก process เลยแล้วก็พอมันออกมาก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็คนดูก็ ประทับใจแล้วก็ชื่นชอบนะคะก็รู้สึกว่านี่แหละคือ one take ของเราที่ นึกถึงทีไรก็ทำให้มีกำลังใจทุกทีค่ะอืม
ไปต่อดีเรียงเลยก็ได้ค่ะพี่ฝ้าย พี่ฝ้ายพี่ฝ้าย
อ่าพี่ฝ้าย ของพี่เหรอน่าจะเป็นตอนที่ได้ไป แสดงที่โคฮาคุนะคะงานขาวแดงที่ญี่ปุ่น ก็ถือว่าเป็น ถือว่าไปญี่ปุ่นครั้งแรกเลยไหมน่าจะใช่นะใช่คือที่ชอบเพราะว่างานนี้คือเป็นเป็นงานที่ใหญ่มากเลยใช่ไหมคะทุกคนก็มันไม่ได้ว่าทุกคนจะได้ไปง่ายๆแล้วเราก็รู้สึกว่า รู้สึกดีใจที่ได้เป็นตัวแทน ไปแล้วก็ไปเจอโอชิที่เราชอบก็คือโอกิวกาซังนะคะซึ่งโอ้โหและคือพีคกว่าคือได้เต้นคู่กับโอชิเราที่เราชอบทุกคนมันเป็นอะไรที่มันเหนือความคาดหมายมากๆ แต่คือแบบมันคือ complete มากๆคือเราได้รับพลังบวกจากเขามากๆคือแบบว่าก่อนจะไปคือเราฟังเพลงเขาอ่ะก่อนไปเรียนหนังสือทุกวันอะไรเงี้ยจนเราเรียนจบ ทำผ่านโปรเจกต์อันอันโหดร้ายมาแล้วก็แบบเฮ้ยแล้วเราก็ได้ไปเจอเขาในชีวิตจริงแล้วก็ไปเต้นคู่เขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันดีมากใช่แล้วก็ชอบตรงที่มันเป็นงานสิ้นปีใช่ไหมทุกคนรู้สึกว่าวันนั้นน่ะเราไปวัดกันมั้งที่เราไปเขาดาวที่วัดอ่ะในมินิ
อืม ใช่
อ๋อ
ใช่ที่ชอบมาก
จำได้จำ
จำได้
ใช่คือพี่อยากไปวัดที่ญี่ปุ่นมานานมากแล้วอ่ะเออแล้วรู้สึกดีมากที่ได้ไปตอนวันสิ้นปีไปเขาดาวกับทุกคนที่นั่นใช่มันเป็นความรู้สึกที่อิ่มเอมหัวใจมากๆเลยใช่ค่ะ
อบอุ่น
ชอบเหมือนกัน
อ่าคนต่อไปใครดีเคงอ่ะ
โอเค ของหนูก็เป็นงานเปิดตัวรุ่นสอง วันที่แบบเราขึ้นเวทีไปเต้นซึกิโนซีซั่นวันนั้นที่ เอ็มคอเทียชั้น เอ็ม ปะ นั่นแหละ ก็รู้สึกว่าเป็น
ใช่
one take เพราะว่าทุกคนอยู่ด้วยกันครบหมดเลย ใช่ก็ใช่
เฮ้ย
มันก็คือ one take มากๆ ก็วันนั้นถึงหนูจะไม่พอใจ makeup ของหนูก็เถอะแต่ว่ามันก็เป็น
พูดถึง makeup ก็กลั้นขึ้นมาทันที
ที่เปิด เปิดตัวให้ทุกคนเห็นความสามารถของพวกเราครั้งแรกก็รู้สึก
เมียวลี
รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ แบบ มันก็ตื้นตันจะร้องไห้ แล้วก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ หมดแล้ว
เอ
พี่เมโลดี้มาแล้วค่ะ
เฮ้ย
น่ารัก ถ้าตกขยับได้
<laughs>
เมียวลีจริงๆพี่ไข่มุกคาดหวังว่ามันจะใหญ่กว่านี้นะคะแต่ว่าอันนี้ก็โอเคค่ะ เขียนยากไหมเอ้ยมัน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 ขยับได้ด้วย
เฮ้ยน่ารัก
งั้น one take ของพี่มิโอริเลยไหม
เออวันนี้ของพี่คนนี้คืออะไร
ได้
คือตอนไปญี่ปุ่น <laughs> หมายถึงว่าตอนไปงานเรนาจิจำได้ไหมคิดว่าน่าจะไข่มุกจำได้ที่มี
อืมจำได้
ที่ญี่ปุ่นค่ะครั้งนั้นคือครั้งแรกสำหรับเบลลี่ที่ได้ทำงานกับพี่ๆพี่เซมไปกลุ่มโฟตี้กลุ่มค่ะแล้วรู้สึกว่าสนุกมากไปญี่ปุ่นกันประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็ตอนช่วงนั้นอะรุ่นสองเพิ่งเข้ามาใช่ไหมแต่ว่ามิโอริอยู่ญี่ปุ่น
อ่า
ไม่ได้เจอกับรุ่นสอนแล้วพอ
อ๋อ
คนอะเออรู้จักกันกับรุ่นสองอะมิโอริก็เอ๊ะคนนี้ชื่อใครนะอะไรอย่างเงี้ย
ใคร
ยังไม่ค่อยจำได้แต่ว่า ก็ไปญี่ปุ่นตอนนั้นก็มี experience ที่ดีมากๆเลยค่ะ
เย้
คนต่อไปค่ะหน้าตา
หนูเหรอสำหรับหนูก็คงเป็นเอ่อคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดค่ะ
โอ้โห
ใช่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าแบบไม่มีใครคาดคิดคาดฝันว่าแบบว่าเฮ้ยวันวันหนึ่งเราจะไปร่วมงานกับพี่เบิร์ดได้อะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบ เป็น one take จริงๆ เป็นอะไรที่แบบเออก็ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปแก้ไขมันแบบว่าอยากทำให้ดีกว่านี้ ใช่เพราะตอนนั้นเรายังแบบว่าเออ นั่นแหละค่ะก็ยังอ่อนด้อยประสบการณ์นะคะ
โอเค
ค่ะ มิวนิกมิวนิก
ต่อไปน้องมิวเลยค่ะ
ใช่ค่ะ one take ของหนูคือเป็นวันที่ ประกาศว่าใครได้เป็น บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่สอง
อืม
แบบวันนั้นยังจำทุกอย่างได้ชัดเจนมากเพราะว่า
คนคนแรกนี่
หนูใช่หนูเป็นคนแรกที่ประกาศชื่อออกมา คือตอนแรกหนูทำใจไว้ว่าเขาจะประกาศเรียง number เหมือนตอนที่ประกาศรุ่นที่หนึ่งใช่ไหมคะ แล้วหนู number ท้ายๆ ก็เลยคิดว่าเออไม่เป็นไรยังยังยังไม่ใกล้ถึงเรายังไม่ต้องทำใจอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอพี่จ๊อบประกาศว่าเออจะประกาศแบบไม่เรียง number อะไรเงี้ยก็แบบ แล้วก็ได้ปะได้เป็นคนแรกด้วยก็เลยยิ่งแบบว่าเหมือนยังโอ้พูดถึงแล้วใจเต้นตึงตักตึงตักเลยแบบว่ายังเป็น one take ที่จำได้แบบชัดเจนมากทุกความรู้สึกทุกบรรยากาศรอบข้างวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าวันนั้นเป็น one take สำหรับหนูมากๆ ใช่ เย้
อ่า ครบแล้วนะคะเราก็ มาสู่ช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนฝากกันหน่อยว่าทำไมเราต้องดู One Take ค่ะ ฝากก่อนจาก สาเหตุที่เราต้องดู อืมมีใครอยากพูดอะไรไหมคะ ละ ตา
No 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 no
อ่ะมิวนิก
ก็หนูว่าสำหรับ one take อะถึงแม้ว่า เอ่อ คนที่เป็นแฟนคลับ บี เอ็น เค อยู่แล้ว หรือว่าคนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แบบ ถ้าดูแล้วคิดว่าน่าจะเข้าใจพวกเรามากยิ่งขึ้น ได้เห็นแบบอีกมุมมองนึง หรือว่าได้เห็นอีกบรรยากาศนึงที่อาจจะแบบไม่ได้เห็นบ่อยๆมากนะ อาจจะเห็นเราแบบว่าน่ารักสดใสอยู่บนเวทีเวลาออกอีเวนต์หรือว่าขึ้นคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้ามาดู one take แล้วก็น่าจะเห็นอีกหนึ่งบรรยากาศของพวกเราอีกมุมหนึ่งของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ เย้
ใช่เย้
ต่อเลยค่ะ
อ่าอีกสักคนหนึ่งแล้วกันเนาะสักคนหนึ่ง
อีกสักคนหนึ่ง
สักคนหนึ่งอ่ะคุณไข่ไหมคะคุณไข่
<laughs> เออ อะไรดีล่ะ ก็ อืม ไม่รู้อ่ะ ภาพสวยเหรอ เออ น่าจะเป็นเหมือนกับว่าภาพมีภาพเบื้องหลังหรือว่าคลิปเบื้องหลังแบบที่เราถ่ายกันเองอะแบบว่า เราชอบอันนึงมากเลยที่เหมือนกับว่า member ถือกล้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดินไปถ่ายคนนั้นคนนี้รู้สึกว่ามันเป็นมุมที่แฟนคลับน่าจะไม่ค่อยได้เห็นอะอืม แบบหาดูได้ยากแล้วก็สามารถ ดู มาดูในหนังเรื่องนี้แล้วก็ได้เห็นมุมมองต่างๆแบบเหมือน ตอนเราอยู่บนเวทีอะเราเหมือนเรา on stage อยู่ใช่ไหม แต่ว่าพออยู่หลังเวทีอะมันเหมือนกับว่า มันเป็นตอนที่เราแบบกดปุ่ม off อะ ไม่ดิกดปุ่ม
อืม
on เออ แล้วมันก็จะเป็นแบบภาพเบื้องหลังที่แบบว่าชีวิตของเราว่าเราใช้ชีวิตยังไงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม น่าจะ ทำให้แฟนคลับได้เห็นมุมมอง มากขึ้น อืม ไม่รู้มีอะไรอีกไหม
อ่าก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็ไปดูได้ที่ Netflix นะคะเนี่ย